พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนะคะ เป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะคะ หลังจากเคารพธงชาติก็เชิญชวนผู้ชมรับชมรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ติดตามเรื่องราวนโยบายและการช่วยเหลือจากภาครัฐ ส่งตรงถึงประชาชนในทุกๆสัปดาห์นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เกาะติดประเด็นนายกรัฐมนตรีเร่งรัดจัดการแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ มีการเรียกประชุมด่วนด้วย รวมไปถึงนายกรัฐมนตรีสั่งให้เร่งประชาสัมพันธ์ สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนกลับมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่อง Entertainment Complex นะคะ ย้ำเรื่องของการสร้างสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก ไม่ใช่แค่กาสิโนเท่านั้น มีเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่เตรียมประกาศใช้และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือบ้านเพื่อคนไทยค่ะ ส่งเสริมให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยที่ดี แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นะคะ ติดตามรายการกันได้ทุกวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เครือข่ายสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศ รับชมออนไลน์ได้ที่เพจของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย รวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่ พี อาร์ ดี ค่ะ